การสำลักนมออกปากและจมูกนั้นเกิดขึ้นได้นะคะในเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงวัย3าขวบกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่าสี่เดือนที่จะแปะนมบ่อยจากการที่กล้ามเนื้อหูรูยังทํางานไม่สมบูรณ์ในเด็กที่มีปัญหาสุขภาพเช่นในเด็กที่คลอดก่อนกาหนดในเด็กที่มีปัญหาเรื่องของการดูดกืนปากแหว่งเพดานโวต่อระหว่างทางเดินอาหารและทางเดินหายใจมีปัญหาในน้องที่มีโรคประจําตัวเช่นโรคหัวใจโรคปอด และในน้องที่มีปัญหาเรื่องของพัฒนาการล่าชา้ามีประวัติโรคลมชกทีนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่มั่นใจว่าอาการสำลักนมของลูกนั้นคืออาการแบบไหนลูกอาจจะสำลักนมเฉยเฉยลูกแหวนมเฉยๆยอาการสำลักนมนะคะให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตดูค่ะลูกจะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะข้อแรกเลยค่ะอาจจะมีอาการไอเหมือนกับการขย้อนอาหารนะคะหากสำลักไม่มากลูกจะไอประมาณ2-3ครั้งถ้าลูกมีอาการสำลักนมไม่มากแบบนี้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ประคองหน้าลูกไว้แล้วก็ ค่อยๆรูปหลังนะคะเบาๆค่ะเพื่อให้น้องรู้สึกสบายตัวขึ้นแล้วก็กลับมาให้นมได้ตามปกติค่ะการที่2นะคะน้องไอแรงๆค่ะจนหน้าเขียวปากเขียวหรือมีเสียงหายใจที่ผิดปกติดังคลืดคลานะคะอันนี้ก็ควรจะพาน้องไปพบแพทย์ค่ะและอาการที่3นะคะการสำลักนั้นไม่ได้เกิดขณะที่ลูกดูดนมเพียงอย่างเดียวนะคะขณะที่น้องนอนหลับหูรูดกระเพาะอาหารจะมีการคลายตัวค่ะทําให้นมไหลย,ย้อนขึ้นมา ทางระบบทางเดินอาหารค่ะทำให้เกิดการสำลักได้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะคะที่ทําให้ลูกน้อยของเรานะคะสำลักนมออกปากและออกจมูกค่ะสาเหตุหลักที่ทาให้ลูกน้อยสำลักนมนั้นเกิดจากการที่ลูกกินนมไม่หมดกินนมไม่ทานหรือลืมกินนมทําให้นมไหลล้นจากระบบทางเดินอาหารนะคะไปอุดการระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้ร่างกายตอบสนองโดยการแสดงอาการสำรักเพื่อให้ระบบทางเดินหายใจสามารถทํางานได้ตามปกติค่ะปัจจัยเสริมที่ทําให้ลูกน้อยเกิดการสำรักนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกเลยการสำรักที่เกิดจากวิธีการให้นมค่ะอื่นต้องบอกเลยนะคะในน้องที่ดูดเต้านมแม่จะมีโอกาสเกิดการสำรักนมน้อยกว่าลูกที่ดูดขวดนมเพราะน้ํานมแม่จะไหลเมื่อน้องออกแรงดูดยกเว้นกรณีที่แม่มีน้ำนมพุ่งหรือว่าน้ำนมมากเกินไป ลูกกลืนไม่ทานอันนั้นในเด็กที่ดูดเต้านมแม่ก็โอกาสที่จะเกิดการสำลักได้นะคะ ซึ่งวิธีการแก้ไขนะคะพี่กันเคยทําคลิปไว้แล้วนะคะเรื่องของลูกแหวนนมสำลักนมนะคะเวลาที่ดูดเต้านมแม่พี่กนจะแปะลิง์ไว้ให้ด้านล่างนะคะในขณะที่ดูดขวดนมนั้นน้องจะดูดน้ํานมจะไหลเรื่อยๆถ้าแม่ให้นมไม่ถูกวิธีป้อนนมเด็กขณะที่เด็กหลับร้องไห้งองแงใช้อุปกรณ์ช่วยค้าขวดนมลูกนอนกินนมก็ทําให้ลูกน้อยที่ดูดขวดนมนั้นมีโอกาสเกิดการสำลักนมค่ะสาเหตุที่2ค่ะลูกสำลักนมเพราะปริมาณนมมากเกินไปค่ะ บางทีนะคะน้องร้องคุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าน้องต้องการกินนมนะคะก็ป้อนนมอย่างเดียวค่ะทีนี้ก็เลยล้นกระเพาะอาหารทําให้ลูกสําลักนมได้ 3. ค่ะสําลักนมเพราะจุกนมผิดขนาดนมไหลแรงหรือว่าเร็วเกินไปค่ะข้อที่ 4. ลูกน้อยถูกรบกวนขณะดูดนมค่ะขณะที่ลูกกาลังดูดนมนะคะถ้ามีสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งเล้าเข้ามากระตุ้นนะคะ ทำให้ลูกไม่ได้กืนนมนะคะพอจะกืนแล้วก็กลายเป็นกืนไม่ทานหรือว่ากืนไม่หมดเกิดการสำลักได้ค่ะทีนี้ถ้าลูกน้อยเกิดการสำลักนมนั้นจะส่งผลอะไรต่อสุขภาพของทารกบ้างการสำลักนมนั้นส่งผลกระทบได้ตั้งแต่เล็กๆนะคะจนถึงเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะคะผลกระทบเล็กๆน้อยเช่นการขัดระคายเครื่องบริเวณจมูกหรือว่าบริเวณหนังบริเวณรอบปากรอบจมูกลูก ในกรณีที่น้องดูดเต้านมแม่ถ้าน้องสำรักนมบ่อยๆนะคะน้องก็จะไม่อยากดูดเต้านมแม่แล้วก็หงุดหงิดเวลาที่เข้าเต้านะคะน้องที่สำรักนมบ่อยหรือว่าแหวะนมบ่อยน้ำหนักน้องอาจจะไม่ค่อยขึ้นคุณแม่ต้องคอยติดตามเรื่องของน้ำหนักน้องให้ดีนะคะถ้าน้ำหนักน้องไม่ค่อยขึ้นหรือว่าขึ้นน้อยคุณแม่จะต้องพาน้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและแก้ไขผลกระทบที่ร้ายแรงนะคะก็คืออาจจะส่งผลให้เกิดการ เกิดปอดติดเชื้อปอดอักเสบและอุดกั้นทางเดินหายใจส่งผลให้ลูกน้อยเสียชีวิตได้ค่ะซึ่งถ้าลูกของเรานะคะมีอาการสำลักนะคะแล้วก็มีอาการดังร่วมด้วยดังต่อไปนี้หรือรังสำรักมีอาการดังต่อไปนี้พี่แนะนำว่าให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกน้อยไปพบแพทย์หรือว่าไปโรงพยาบาลนะคะขณะที่น้องสำรักมีอาการหน้าเขียวปากเขียวไม่หายใจหรือว่าร้องไม่ออกอันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วหลังสำลักแล้วน้องมีอาการซึม ไข้ดูดนมน้อยลงหายใจหอบอันนี้ก็ต้องพาน้องไปโรงพยาบาลเพราะน้องอาจจะมีเรื่องของการปวอดอักเสบหรือว่าเปอดติดเชื้อได้อาเจียนหรือว่านมที่แหวะออกมามีลักษณะเป็นสีของน้ำดีสีเขียวหรือมีเลือดปนที่อายุ6เดือนไปแล้วยังมีอาการแหวะนมสำลักโมบ่อยและในน้องที่มีการสำลักนมบ่อยจนน้ำหนักไม่ขึ้นอันนี้นะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องไปปรึกษาแพทย์ค่ะเมื่อทราบอันตรายหรือว่าผลกระทบกันไปแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เลย อาจจะก,กังวลค่ะว่าจะทํายังไงนะคะไม่ทําให้น้องเกิดการสำรักนมค่ะคลิปนี้พี่แกนวิธีป้องกัน,นการสำลักนมมาฝากด้วยค่ะวิธีการแรกค่ะแรกเกิดถึง6เดือนแนะนําให้เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพียงอย่างเดียวค่ะจะยังไม่ให้อาหารตามวัยนะคะเพราะว่าถ้าให้อาหารก่อนนะคะจะมีโอกาสในการสำรักมากขึ้นค่ะ 2. ค่ะปรับท่านอนกินนมของลูกให้ถูกต้องในน้องที่ดูดนมขวดนะคะคุณแม่จะต้องยกหัวนะคะให้สูงกว่าเพาะอาหารค่ะ เพื่อให้นมไหลลงสู่กระเพาะอาหารได้ดีนะคะก็คือสูงประมาณ30-45องศาและในน้องที่ดูดเต้านมแม่เวลาให้เต้านมแม่นะคะน้องจะต้องรังตรงไม่โค้งงอนะคะน้ำนมก็จะไหลได้ดีขึ้นค่ะข้อที่3ไม่แนะนำใช้อุปกรณ์ในการช่วยขำขวดนมนะคะเพราะจะทำให้น้ำนมไหลเร็วและแรงเกินไปเวลาที่ให้นมไม่ควรทิ้งลูกไว้เพียงลำพังต้องมีผู้อื่น อยู่ด้วยค่ะข้อที่4ค่ะไล่ลมออกจากทางเดิอนอาหารค่ะเพราะว่าทั์ในทางเดิอนอาหารของน้องมีลมมากนะคะก็จะทําให้ลมนะคะกับน้ํานมไหลย้อนขึ้นมาในระบบทางเดิอนอาหารเกิดการสําลักได้การไล่ลมในเด็กเล็กศูนย์ถึงสเดือนที่คอย,ยังไม่แข็งแรงนะคะพี่แกก็แนะนําให้ใช้ท่านี้นะคะใช้นิวน้วโป้งนิ้วชี้ประคองบริเวณค่ะก,กันไกรหรือว่ากลางของลูกจับน้องนั่งหลังตรงตามนี้นะคะ ในน้องที่คอแข็งแล้วนะคะก็แนะนำให้ใช้วิธีอุ้มพาดบ่ามือประคองด้านหลังนะคะแล้วก็ลูกขึ้นเบาๆค่ะแบบนี้นะคะข้อที่5นะคะหลังลูกเลิ์เสร็จแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรจะอุ้มน้องนะคะในท่าหัวสูงเนี่ยนาน30นาทีค่ะก่อนเอาน้องนอนลงไปนะคะท่านอนที่เหมาะสมนะคะแนะนําเป็นท่านอนหงายหรือว่า นอนตะแคงนะคะข้อที่6ค่ะตัวเช็คสภาพจุกนมนะคะคลิปก่อนหน้าน,นี้นะคะพี่แกนพูดถึงการเปลี่ยนไซส์จุกนมที่เหมาะสมค่ะโดยแรกเกิดนะคะก็แนะนําให้ใช้ไซส์ที่เล็กที่สุดและเรื่องของจุกนมที่เสื่อมสภาพที่ทําให้น้ํานมไหลเร็วเกินไปค่ะลองกลับไปดูคลิปของพี่กกนเรื่องของการเปลี่ยนไซส์จุกนมนะคะเดี๋ยวพี่กกนจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะข้อที่7ค่ะสังเกตเวลาลูกดูดนมควรมีฟองอากาศเล็กๆในขวดนม8ควรให้ลูกกินนม ตรงเวลาไม่ปล่อยให้ลูกหิวนมจัดเกินไปเพราะเวลาที่ลูกหิวจัดลูกจะดูดแรงและเร็วทําให้คืนนมไม่ทันค่ะทั้งเต้าเ้านมแม่แล้วก็ขวดนมเลยนะคะที่9ขนาที่ให้ลูกดูดนมควรอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สงบไม่มีสิ่งรบกวนค่ะโดยเฉพาะน้องที่เริ่มรู้เรื่องนะคะ3-4เดือนนี้ค่ะถ้าเราให้นมแล้วน้องหันไปสนใจสิ่งแวดล้อมน้องอาจจะลืมคืนนมค่ะและทําให้สําลักนมได้ข้อที่10ค่ะ รังกินนมอย่าใส่ผ้าหรือผ้าอ้อมที่รัดแน่เกินไปจะทําให้เกิดแรงดันที่กระเพาะนะคะทําให้อาหารขย้อนขึ้นมาได้และกรณีที่ลูกเราเกิดการสำลักนมแล้วนะคะเราจะต้องมีวิธีการช่วยเหลือหรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นดังต่อไปนี้ค่ะห้ามอุ้มลูกขึ้นเด็กขาดผ้าพานมที่สำลักอาจจะเข้าสูกบ่อน,นะคะให้จับลูกนอนตะแคงโดยให้ศีรษะต่ำลงนะคะแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้นม ที่สำลักออกมานั้นไหลย,ย้อนกลับเข้าไปสู่ปอดได้นะคะจับนอนตะแคงศรีรษะต่ำนะคะใน,นที่น้องยังรู้สึกตัวแต่ไม่หายใจร้องไม่มีเสียงนะคะอันนี้เราต้องทําการช่วยชีวิตลูกเบื้องต้นนะคะอันดับแรกนะคะคุณแม่ต้องตั้งสติแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวค่ะและทําการช่วยเหลือตามวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะให้เราจับน้องนะคะนอนคววงลงไปบนตัวของเรานะคะโดยใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ประคองบริเวณขากันไกรของน้อง ใช้ส้นฝ่ามือนะคะทุบลงไปบริเวณกลางสะบักนะคะระหว่างสะบักทั้งสองข้างของน้องนะคะตามที่พี่กัลชี้ค่ะคว่ำหน้าน้องลงโดยให้ศรีรษะน้องตําฝ่าลำตัวค่ะทุบลงไปนะคะตรงบริเวณสะบักค่ะห้าครั้งค่ะต้องลงน้ำหนักนิดนึงนะคะเพื่อให้สิ่งที่อุดกั้นทางเดินหายใจออกนะคะและถ้าน้องยังไม่หายใจนะคะเราจะทำการช่วยชีวิตน้องโดยใช้ นิ้วชี้และนิ้วกลางสองนิ้วของเรากดบริเวณกลางหน้าอกตรงบริเวณกระดูกกลางหน้าอกนะคะกดลงไปห้าครั้งค่ะหลังทาครบสองท่าแล้วให้คุณแม่ตรวจสอบว่าน้องหายใจหรือว่ามีเสียงร้องหรือเปล่านะคะพร้อมกับดูในช่องปากน้องค่ะว่ามีสิ่งอุดกั้นอยู่หรือเปล่าถ้ามีหรือเห็นให้คุณแม่ล้วงออกแต่ถ้าไม่เห็นห้ามล้วงเข้าไปเพราะจะทําให้สิ่งอุดกั้นนั้นลงลึกเข้าไปอีกนะคะ กรณีที่น้องยังไม่ร้องหรือไม่หายใจให้คุณแม่กลับไปทำการเคาะหลังและกดหัวใจวนไปนะคะจนฝาน้องจะร้องหรือว่าทีมกู้ชีพจะมาค่ะในระหว่างที่เราช่วยชีวิตลูกนะคะทีคนที่เราขอความช่วยเหลือนะคะจะต้องทำหน้าที่โทรไปยังเบอร์1น6 9นะคะเพื่อขอความช่วยเหลือจากสาธารณสุขนะคะก็จบไปแล้วค่ะกับคลิปการ ที่ลูกสำลักนมออกปากและก็ออกจมูกนะคะหวังว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะได้นําไปใช้ให้เก็บไปอยู่และลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ให้เก็ดการสำรักนมจนเป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะฝากกดไลค์เป็นกําลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสําหรับคลิปนี้นะคะพี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ